อ้าวสวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนทุกท่าน ผมว่าจะไลฟ์สดตั้งแต่บ่ายสามโมงไม่ได้ไลฟ์สดเลยครับ เอฟ ซี นี่ครับวิธีการไดหมึก นี่กำลังไดหมึกอยู่ครับก็เอาเบ็ดวางไว้สองสามคันนะ เอฟ ซี นี่ฮะ นี่ฮะลูกเรือ นี่ครับ กำลังโต้กันเลย โอ้ขนมาเพียบนี่ครับไวไดหมึก นะ เอฟ ซี ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับพบกับช่องพรชัย หมูกระทะ นี่ครับบรรยากาศ ทะเลตาด วันนี้ออกมาตกปลาฮะคลายเครียด ไม่รู้จะเครียดหนักกว่าเก่าหรือคลายเครียด ปลาหลอกกินปลาหมึกไปสองตัวแล้ว นี่ท้องฟ้าสวยงามเลยครับ ยามเย็น หกโมง นี่ครับ เอฟ ซี ทะเลก็คลื่นไม่มีฮะ มีแต่ลมว่าว นี่ครับ แปดร้อยล้านเกาะนี้ โอ้ไม่ไหว แพงโลด เกาะอะไรแปดร้อยล้าน นี่ครับ วันนี้ก็สมาชิกก็มากันสิบคนพอดีครับ มีวัยรุ่น ทั้งนั้น นี่ ขออนุญาตถ่ายด้วยนะ เนี่ยครับ สวยงามเลยครับ ยามค่ำคืน เริ่มไดหมึกครับ เอฟ ซี นะ นี่ ไอเดี๋ยวตอน ครอบหมึกตอนช้อนหมึกเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทีครับ สวยงามครับวันนี้ นี่ดูของสัมภาระ ว่าจะถ่ายไลฟ์สด เดี๋ยวเช้าเช้าฮะเช้าเช้าเดี๋ยว ตอนตกปลาไลฟ์สดได้ไลฟ์สดนะ เอาขากล้องมาแต่ต้องหาเชือกผูกยึด ตั้งไม่ได้โคงเคงโคงเคง เอฟ ซี ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มากลัวเหยื่อหมดแล้วครับ วางไว้ สองคัน อันโน้นก็เปิดไฟหมดแล้วครับ เอฟ ซี นี่ สวยงามเลย ชาย ชายเกาะ เนี่ยสวยงามจริงครับท้องฟ้า ยามเย็น นี่ครับ เอฟ ซี สมาชิก ลูกเรือมากันสิบคน อ่า ขอชูนิ้วสู้ๆหน่อย
อันไหนอันเนี้ยเหรอ ครับยอด
เอายาวเหรอ
อันยาวนะ
อ๋อ อ๋อไปส่งหมึก เอาส่งหมึกเหรอ เออ ลองส่งดูเนี่ยคือ มีกินมีกัดไหม นี่ครับ เอฟ ซี ท้องฟ้ายามเย็นครับ สวยงาม เดี๋ยวตอนเนี่ยครับไฟ ไดหมึก อันนี้ล่อหมึกเข้าฮะ อันนี้ก็ไฟ ครอบ มาถึงหลีไฟเสร็จก็ครอบหมึก จะได้เยอะไม่เยอะก็ต้องลองดูว่า นะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี นะ แล้วเดี๋ยว ตอนไดหมึกก็ พบ คลิปต่อไปนะครับ เอฟ ซี ฝากด้วยนะครับ ช่องพรชัย หมูกระทะฝากด้วยเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขครับ เอฟ ซี ลุงป้า สวัสดีครับ